เขาออกเก็บชัยชนะไปแล้วนะฮะ10-17 ครับ
ดูว่ารัชเดชจะช่วยทีมในชุดนี้ได้ขนาดไหนครับ
โอ้ยยังได้อยู่ครับโอ้ยยังไงจ๊ะ
17-18 รัชเดช
Takraw. Simple. Just a ball. Just get it over the net. Receive. Set. Kick. Receive. Set. Oh, watch this. Oh, impressive. Set. And up. Nice, mate. Nanyang, unofficial partner with all takraw players.
พูดถึงวันนี้หน่อยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในแมตช์ชิงความรู้สึกที่ลงก่อนลงสนามเป็นไงตื่นเต้นไหมครับ
ก็ตื่นเต้นบ้างครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้แข่งก็มีกีฬาแห่งชาติที่ผ่านมาก็ได้แข่งแต่ก็ยังไม่ประมาณว่ายังไม่เคี่ยวแล้วมาแบบงานนี้คือเป็นงานหลักงานถ้วยที่แบบ กองทัพบกกองทัพอากาศ ทหารเรือตำรวจมีแต่แบบรุ่นพี่แล้วก็ทีมชาติครับ
อา
ก็มีความกดดันครับแต่ก็ พวกพี่ยาวพี่เซียงพี่ต้นพี่ดิวเขาก็พยายามบอกว่าให้ตั้งสมาธิมีสมาธิเยอะๆครับก่อนแข่งครับ
ถ้วยนี้ปีที่แล้วพวกพี่เขาเป็นแชมป์เก่าเราเป็นตัวสำรองไม่ได้ลงสนามแต่วันนี้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงเลยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างครับตอนลงสนามแล้ว
ก็คิดว่าเราต้องทำให้เต็มที่ครับเพราะว่า พวกพี่เขาก็ แบบปีที่แล้วเขาได้แชมป์เราก็คิดว่าอยากป้องกันแชมป์ประมาณนี้ครับครับผม
เออๆครับความรู้สึกต้องมาเจอกับพี่ปุ้ยพรชัย ในรอบชิงวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจครับที่แบบได้แบบเตะกับยอดฝีมือของมือหนึ่งของโลกเนาะก็ว่าได้ครับก็ คิดว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับพวกพี่เขาให้ได้มากเยอะๆครับ
ครับ
ครับ
ได้ไปอยู่ในแคมป์ทีมชาติความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ดีครับ ก็ฝึกซ้อมกับพวกพี่เขาได้มาเกือบเดือนแล้วครับแล้วก็พยายามซ้อม กับพวกพี่เพื่อแบบหาประสบการณ์ จุดบกพร่องของตัวเองถามพวกพี่เขาให้ได้มากเยอะๆครับ
ทุกวันนี้ในสนามซ้อมเจอรุ่นพี่ระดับแบบโอ้โฮเก่งๆเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
เราได้เก็บเกี่ยวอะไรบ้างที่ผ่านไป1เดือนนอกจากในสนามนอกสนามเนี่ยเราเรียนรู้อะไรบ้างครับ
ก็นอกสนามนะครับพี่เขาก็จะคอยสอนว่าตรงนี้ทำอย่างงี้เราก็ค่อยๆปรับไป เรื่องที่แบบอันไหนที่เราแบบไม่เข้าใจหรืออะไรพวกพี่เขาก็คอยแนะนำตลอดครับ
อา
นอกสนามครับ
แล้วในสนามเป็นไงบ้างครับต้องมาเจอลูกเสิร์ฟโอ้โฮพี่ยาวพี่
อะ
ดิวพี่ท็อปพี่บูธพี่อะไรทุกวันเลย
ครับ เราเราก็กังวลครับแบบเราก็ยังเป็นเด็กไม่ใช่ว่าเด็กหรอกแต่แบบ มันเหมือนว่าเราแบบ ไม่มั่นใจ
อืม
แต่แบบเราก็ค่อยๆแบบ ฝึกลูกเปิดไปกับพี่เขานี่แหละครับคือแบบ
อืม
ก็ค่อยๆเป็นไปครับครับ ผมนะครับภูตะวันโสภานะครับก็ ขอกำลังใจนะครับเพื่อที่จะมีกำลังใจฝึกซ้อมในแคมป์ทีมชาตินะครับแล้วก็เล่นกีฬาเซปักตะกร้อต่อไปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมาทำให้ผมแบบสู้มาจนถึงทุกวันนี้ครับขอบคุณครับ